นะตอนนี้กระแสการแข่งขันชีวะโอลิมปิกระดับชาตินี่กำลังมาเลยพวกเด็กค่ายโอลิมปิกนี่ตอนนี้กำลังแบบอยู่ในกลางดง bomb นะฮะคลิปไลฟ์วันนี้เราไลฟ์วันที่5นะครับโอลิมปิกมันจัด 3-7 แปลว่าอะไรฮะแปลว่าตอนนี้ไอคนที่อยู่ในค่ายนี้ก็กำลังไม่กรีดร้องก็โอดโอยกับข้อสอบนะฮะก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วย ปกติแล้วเวลาเราพูดถึงการแข่งขันนะครับหรือว่าการสอบหรือว่าการทำกับอะไรเกี่ยวกับวิชาการเนี่ยนะฮะเรามักจะนึกถึงสอวนหรือปะคือสอวนเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการวิชาการของเด็กมัธยมหลายๆคนถูกปะใครที่ไม่เคยอ่านหนังสือบางคนมันก็จะเริ่มอ่านหนังสือเพราะว่าไปอยากเข้างานเนี่ยอยากแข่งงานนี้ใช่ไหมครับ but baby hell oh my god ในประเทศเราเนี่ยความเป็นจริงแล้วสอวนมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเว้ยเฮ้ย <laughs> In Thailand มีงานอีกหลาย ๆ งานที่มันตึงกว่าสอวนอีก แต่เราไม่เคยรู้มาก่อน หากย้อนเวลากลับไปนะครับ ผมอยู่ประมาณม .5 นะครับ This is an aimmuno นะครับ ไอ้หนุ่มน้อยคนนี้นะครับ มันเพิ่งออกมาจากสอวนใหม่ๆนะครับ ค่ายหนึ่ง <laughs> ระหว่างค่ายหนึ่งเป็นค่ายสองเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงพักร้อนไอ้พวกเด็กโอลิมปิกเนี่ยเขาเรียกว่าฤดูพักร้อน เพราะว่าระยะเวลาจากค่ายหนึ่งไปค่าย2ณเวลานั้นเนี่ยนะครับโหรอไปประมาณเกือบ 5-6 เดือนนะครับ กว่าจะเข้าค่าย 2 ต่อ หนึ่งในสิ่งที่เด็กโอลิมปิกจะรู้กันเนี่ยนะครับว่าช่วงพักร้อนเองสามารถทำได้นะฮะหนึ่งคือเองฟาร์มความรู้เขาคือเองไปนั่งแบบว่าฉันจะต้องอ่านหนังสือขออ่านหนังสือล่วงหน้ารอสอบค่าย2ก่อนแล้วกัน <laughs> ถ้าจะทำก็ทำฮะแต่ระหว่างค่าย1ไปค่าย2เนี่ยนะฮะมันจะมีงานงานหนึ่งฮะเป็นเหมือนสนามพักผ่อนหย่อนใจ นี่มันจะมีงานแข่งตอบปัญหาชีวะอันหนึ่งนะครับที่เรียกว่างาน Biocontest นะนี่จัดที่มอเกษตรไอพวกเด็กสอวนเหมือนกับว่าเด็กเพิ่งออกมาจากค่ายอ่ะเฮ้ยมันมีงาน Biocontest แข่งตอบปัญหาชีววิทยานะครับสำหรับน้องๆมัธยมปลาย Target Group ก็คือเป๊ะๆใครจะมาเข้างานแน่นอนฮะก็จะเป็นเด็กมปลายรวมถึงเด็กค่ายสอวนที่แวะมางานนี้ด้วยไอเด็กโอลิมปิกพวกนี้นะครับเวลามันออกมาจากค่ายนะหัวกำลังอุ่นๆเลยเพิ่งออกจากค่ายร้อนวิชาเฮ้ยมึงเฮ้ยมันมีงานแข่ง Biocontest ว่ะไอพวกเด็กสอวนค่ายหนึ่งทั้งหลายนะฮะก็สมัครงานนี้ไป ซึ่งแบบ aimmuno นะครับก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงานนี้เลยเพิ่งออกมาจากค่ายหนึ่งใครจะไปเคยแข่ง Biocon วะเนี่ยเดี๋ยวจะสอบแล้วสอบเลยสอบเลยสอบเลยนะฮะ <laughs> แต่ใน mindset ของกูคือตอนนั้นแบบว่าสอวนแม่งคือสนามที่ยากสุดแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสอวนเราเคยเจอสนามนี้มาแล้วอ่ะมันก็ไม่ควรมีสนามไหนที่แบบตึงเปรี๊ยะกว่าสอวนได้ but baby hell oh my god little do I know หนึ่งสัปดาห์ต่อมาฮะเมื่อถึงเวลาใกล้สอบ Biocontest นะครับบัก aimmuno กับผองเพื่อนนะฮะดุมดุยเข้าไปในงาน Biocon คือมันจัดสอบตามภูมิภาคอะนะครับภาคอีสานก็สอบที่หนึ่งภาคกลางก็สอบที่หนึ่งภาคเหนือก็สอบที่หนึ่งนะฮะตอนนั้นผมอยู่โคราชบ้านเกิดโคราชนะฮะราชสีมานะครับเราก็ไปสอบกับเพื่อนค่ายเราเนี่ยเข้าไปเลย Biocon จำได้เลย วันนั้นคือในห้องเนี่ยมันก็มีข้อสอบอยู่ข้างหน้าใช่ปะเราก็แบบ เฮ้ยเอาเว้ยเพิ่งสอบท้ายค่ายมา nothing can kill me anymore เปิดข้อสอบ ข้อที่หนึ่ง โอ้ข้อหนึ่งเอาเรื่องอยู่นะโอ้ข้อนี้แอบยากเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวดูข้อ2ดิ ข้อ2โอ้เฮ้ยทำไมมันตึงเอ้ยเดี๋ยวมันถามแบบมันลงลึกมากระดับหนึ่งก็เลยเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยภาพข้อสอบสอรท้ายค่ายแรกอะท้ายค่ายหนึ่งมันโผล่มาเลยแบบเฮ้ยที่กำลังสอบไปนี่คือรอบคัดเว้ยรอบคัด Biocon แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรแม่งสงสัยมันเอามาข่มขวัญมึงจะตกใจข้อ4ข้อ5 <laughs> ข้อ6เปิดแล้ว ข้อสอบมี80ข้อมั้งจำไม่ได้ว่ามีกี่ข้อแต่กูจำได้ว่ากูเปิดจนถึงครึ่งข้อสอบก็ยังสัมผัสได้ถึงความโคตรตึงแล้วก็แบกสังขารตัวเองทำตั้งแต่ข้อแรกจนข้อ80พอถึงข้อสุดท้ายอะรีบปิดข้อสอบ <laughs> สนามอะไรวะเนี่ย <laughs> Biocon มันยากจังสิ่งเดียวที่เราทำได้คือเราก็แค่รอลุ้นนะเพราะว่าจาก1,000คนทั่วประเทศนะครับเกือบ 2,000 คนทั่วประเทศเขาจะคัดเหลือ50คนจาก 2,000 คนที่จะให้ไปแข่งต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาธุบุญเนี่ย เมื่อถึงเวลาที่เขาประกาศผลนะฮะบนเพจ Facebook ของเขาเขาก็จะค่อยๆประกาศออกมาว่าแบบ50คนแรกนะครับจำได้เลยว่าแบบวันนั้นแม่งอยู่กับเพื่อนแล้วเราก็แบบถือมือถืออย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบสั่นๆใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยๆแตะค่อยๆแตะเข้าไปเปิดมาปุ๊บเราเห็นตารางกระดาษขาวๆอยู่บนหน้าจอแล้วเราก็แบบปิดตาก็แบบเอาวะแค่ขอแค่แบบพยุงพอผ่านไปก็ได้นะค่อยๆเลื่อนหาชื่อตัวเองเอ้ยจะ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 เอาไปจะหู เฮ้ยมันมีชื่อกูหลงไปอยู่ในนั้นได้ยังไงวะธนรัตน์ปริญญาศักดิกุลชื่อเราจริงๆเว้ย เฮ้ยมีบุญเข้าไปอยู่ใน50ชื่อแรกอยู่สาธุบุญครับเราก็ดีใจถูกปะแต่สิ่งที่จะตามมาต่อคืออะไรฮะถ้าหากว่ามึงไปสอบแล้วเจอข้อสอบสนามที่มันยากมากๆนะฮะแล้วบังเอิญว่าเองผ่านเข้าไปรอบต่อไปได้นะครับแปลว่าไอคนที่มันผ่านเข้าไปได้เนี่ยไออีก49คนที่เหลือนี่มันต้องตึงเปรี้ยขนาดไหนวะไอเราก็เลยแบบไม่เป็นไรไปก็ไปบอกแม่เลยครับขอให้แม่พาไปที่กรุงเทพไปถึงนะเว้ยมอเกษตรนี่คือแบบเป็นพื้นที่สีเขียวโซนหนึ่งนะคือรอบๆมอเกษตรมันจะเป็นแบบถนนมีอาคารบ้านเรือนเยอะๆใช่ปะแต่ในมอเกษตรเขาจะมีพื้นที่ที่แบบมันจะมีต้นไม้อยู่เยอะพอสมควรนะครับก็ต้องไปที่คณะวิทย์ของมอเกษตรถูกปะแม่ผมก็พาผมนั่งรถบัสไปเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คนะใครไปมอเกษตรต้องไปถ่ายที่นี่นะเว้ยมันเนี่ยมันจะมีโซนเนี่ยเห็นไหมมอเกษตรเขาจะมีต้นไม้เยอะมากแล้วก็แบบไอ้ love sign KU เนี่ยไปถึงต้องไปถ่ายรูปนะเว้ยเก็บบรรยากาศหน่อยว่าแบบเฮ้ยกูมาถึงจริงนะไปที่อาคารที่เขาจะเตรียมไว้นะครับสำหรับรอบชิง Biocontest นะฮะงานแบบเนี้ยทุกคนเราจะได้เจอกับเพื่อนต่างโรงเรียนนะครับบางคนมาจากเชียงใหม่บางคนมาจากกรุงเทพบางคนมาจากหาดใหญ่พี่ที่อยู่จัดงานนะครับเขาบอกอ้าวเชิญค่ะเชิญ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 ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าวันนี้สอบอะไรกันบ้างนะ การสอบมันมีหลายแบบแต่หนึ่งสิ่งที่งานนี้ในรอบชิงเขาจัดให้ผมนะแล้วผมยังทึ่งจนถึงทุกวันนี้คืออย่างนี้เว้ยเขาจะเป็นห้องสอบแบบนี้เขาบอกว่าน้องทุกคนคะเดี๋ยวขอเชิญประจำที่โต๊ะก่อนนะคะก็มีพิธีกรมาเปิดงานอะไรก็ว่าไปนะครับนะแล้วก็อธิบายกฎกติกาการสอบไอ้ห้องที่เราเห็นตรงนี้นะครับนะในงานจริงนะครับผมเข้าไปเห็นนะผมเปิดประตูเข้าไปในห้องนี้นะมันมีต้นไม้วาง อยู่ในห้องเนี่ยข้อสอบอะไรวะสนามสอบชีวะอะไรวะเนี่ยมีผลไม้มีมะเขือเทศมีแตงกวาเนี่ยมีแตงกวาวางอยู่ตรงนี้แล้วก็มีพวกแบบมีปลาหมึกนะครับมีกบแล้วก็แบบมีกระดูกไก่วางอยู่ตรงนี้อะไรวะห้องแลบอะไรวะอ๋อ น้องนี่ไม่ใช่วางเล่นนี่คือข้อสอบอะข้อสอบอะไรอ่ะเขาบอกอ๋อที่น้องเห็นตรงเนี้ยนี่เขาเรียกว่าแลบกริ้งแลบกริ้ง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 เข้าไปประจำที่ก่อนประจำที่ก่อนฮะผมนะครับกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะก็ต้องเข้าไปประจำที่ให้ยืนหน้าลูกกบหน้าต้นกล้วยแตงกวามะเขือเทศ <laughs> ข้อสอบอะไรวะ คือมึงเอาฮาใช่ไหมไม่เพราะว่าข้างๆต้นกล้วยนั้นนะครับมีกระดาษวางไว้อยู่ข้างๆมะเขือเทศมีกระดาษวางไว้อยู่แล้วเขาก็บอกว่า อ่ะสอบแลบกริ้งนะคะให้อ่านกติกาที่อยู่ข้างหน้าเริ่มทำได้เลยค่ะกริ้ง คือเขามีชี้แจงอยู่นะแต่เขากดกิ้งเลยเว้ยสิ่งที่เราเห็นนะเว้ยมะเขือเทศอ่ะมันวางไว้แบบนี้ถูกป่ะหน้างานอ่ะคือมันมีมะเขือเทศวางไว้อย่างงี้มีมะเขือเทศมีกล้วยปุ๊บอ๋อแข่งมาสเตอร์เชฟเหรอครับ ครับเชฟครับเชฟใช่ไหม เปล่าแล้วมันก็มีกระดาษวางอยู่ข้างๆข้อสอบข้างๆครับจงระบุว่าผลไม้ชนิดนี้มีการจัดเรียง placenta เป็นแบบใดและมีกี่ locule How many locule What placentation แล้วก็เป็นข้อเขียนเว้ยไม่มี choice จังหวะนี้เด็กค่ายที่อยู่ในไลฟ์ต้องยิ้มออกแล้วถูกปะคือไอ้แบบเนี้ยคือคำถามเดียวกับค่ายสอวนค่าย2เว้ยแต่ aimmuno ในอนาคตตอนผ่านค่าย2มาแล้ว aimmuno รู้เว้ยแต่ตอนนี้ก็ aimmuno อยู่ค่ายไหน aimmuno แม่งเพิ่งจบค่าย1มา How many locule What placentation อธิษฐานเอาเด้อกระดาษเปล่าเลยสัตว์ข้อนี้ <laughs> ปล่อยแต่จังหวะที่ aimmuno กำลังปล่อยวางข้อนี้ครับ aimmuno ที่อยู่ตรงนี้ฮะเหลือบมาเห็นคนข้างหน้ามันก็เจอข้อสอบเรื่องแบบกล้วยมะนาวกล้วยส้มแตงกวาเหมือนกันฮะเขาแม่งแบบหยิบปากกามาแล้วก็ขวับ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 ผมเห็นว่าฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มมึงตอบได้เหรอมึงตอบได้เหรอไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มคนนั้นมันเป็นใครวะ Who is that guy แล้วพอจังหวะที่ผมกำลังสับสนอยู่เขานะฮะกริ๊ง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 เสียงเวลาก็หมดลงครับคือเสียงกริ๊งดังนี่แปลว่าอะไรฮะแปลว่าแม่งครบ1นาทีแล้วเว้ยเองต้องเปลี่ยนข้อถูกไหมครับไอ้หนุ่มคนนี้ก็จะสลับไปข้อต่อไปครับ aimmuno ก็ต้องเลื่อนตัวมาข้อต่อไปตามเขาเหมือนกันเนี่ยนะฮะปลาหมึกวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้ในงานมันจะมีเข็มสีแดงๆจิ้มไว้ตรงนี้แล้วเขาก็ถามว่าอวัยวะที่จิ้มตรงนี้เนี่ยคืออะไรจ๊ะไอ้ก้อนขาวๆอันเนี้ยสองอันเนี้ยคืออะไรจ๊ะฮานั่น อยากจะตอบไข่ปลาหมึกมากเลยคือชอบเห็นในผัดผงกะหรี่แต่แบบโอเค ปล่อยวาง <laughs> ปล่อยวางก็ได้วะสภาพ aimmuno คืออย่างเงี้ยแม่งมองนาฬิกาแล้วก็มองกระดาษเปล่าแล้วก็แบบ <sighs> ทำใจไปข้อต่อไปครับโครงสร้างอันนี้ไอเยื่อใสๆขาวๆตรงนี้เนี่ยไอเยื่อเล็กๆตรงนี้เนี่ยคืออะไร <laughs> อย่างแรกมึงไม่ต้องถามหรอกว่าไอเยื่อเล็กๆนี่คืออะไรที่มึงต้องถามคือไอรูปนี่คืออะไรไอนี่คือตัวอะไร <laughs> แต่ว่าข้อนี้นะครับก็แอบตกใจอยู่เล็กน้อยแต่พอตั้งสติได้คือข้อนี้นะครับมันคือ Amphioxus นะครับอยู่ในไฟลัมคอดาต้านะฮะที่ชี้อยู่คือ notochord นะครับ <laughs> เฮียความรู้ค่ายหนึ่งจริงดิโอเคเพิ่งสอบมาต่อไป notochord ได้ข้อหนึ่งแล้วว่ะแล้วเราก็แบบเหลือบไปเห็นไอ้หนุ่มคนนั้นไอ้หนุ่มคนเดิมอ่ะมันก็ตอบแบบ เหมือนกันอ่ะโอ้ ไอ้หนุ่มคนนั้นมันเป็นใครวะนั่นคือไอ้รูปเนี้ยนะมันคือไอ้นี่ไอ้ที่ทุกคนเห็นตะกี้ไอ้ที่มันจิ้มอยู่อ่ะคือ notochord ตรงนี้นะครับไหมรูปนี้กับอันนี้ความรู้ท้ายค่ายหนึ่งโอ้โห หลังจาก aimmuno ฮะผ่านข้อสอบอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยประมาณ50ข้อครับกริ๊งกริ๊งกริ๊งข้อสุดท้ายแล้วค่ะเชิญทุกคนออกไปได้แล้วนะจังหวะนั้นมันจะเป็นจังหวะที่ทุกคนแม่งถือกระดาษคำตอบนะครับเพื่อที่จะไปส่งให้กับพี่ staff ในงานไอ้จังหวะเนี้ยทุกคนในงานจะเห็นกระดาษคำตอบของกันและกันพอสมควรมันก็จะเห็นเลยว่าโอ้ยคนนี้แม่งโล่งสัตว์ <laughs> ซึ่งก็ไม่ต่างกับของกูมากแต่ที่ striking และเตะตาที่สุดคือไอ้หนุ่มคนนั้นนะพ่อหนุ่มคนนั้นที่เขียนได้แม่งเกือบทุกข้อเลยเห็นลายมือปากกาน้ำมือเขาอะในกระดาษคำตอบอะเขียนได้ทุกข้อ Who are you ไอ้หนุ่มคนนี้เป็นใครกันแน่แล้วเขาก็ส่งกระดาษคำตอบไปหลังจากเสร็จสอบตอนเช้านะครับก็จะให้มาทุกคนมาพักผ่อนนะพี่ staff ทีมงานก็จะมาถามว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> น้องๆระหว่างที่เรากำลังพักจากการสอบนะครับเราก็จำได้เลยว่าก็มีเพื่อนจากศูนย์อื่นนะครับเด็กโอลิมปิกศูนย์อื่นเขาจะเข้ามาหรอวะเราก็นั่งกินข้าวใช่ปะจำได้เลยเป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับตอนนี้เขาเรียนอยู่ศิริราชแล้ว <laughs> เป็นเพื่อนกันนะครับชื่อย่อให้เขาแล้วกันครับชื่อว่าไอนะครับนั่งข้างๆนะเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นไงสอบเมื่อเช้า <laughs> นั่งกินข้าวอยู่ข้าวจะเข้าปากแล้วกูก็แบบว่า ก็โอเค <laughs> เขาก็แบบว่า เราก็แบบ รู้สึกว่ายากเหมือนกันเลยอ่ะนะเอ็มรู้หรือเปล่าว่า Biocon เนี่ยมันเป็นงานที่แบบเปิดโลกกับเขามากเลยนะ ใช่เป็นข้อสอบเปิดโลกแต่เอ็มรู้หรือเปล่าว่างานเนี้ยรอบตัวเราเนี่ยเราอยู่กับใครบ้างรอบๆตัวเราอ่ะรู้เปล่าว่างานเนี้ยมันมีมาแข่งทุกค่ายเลยนะคนนั้นน่ะเป็นผู้แทนศูนย์จากตรงนี้แล้วเราก็แบบได้ยินเขาผู้แทนศูนย์แล้วก็แบบโห ผู้แทนศูนย์เหรอวะค่าย3เลยเหรอเอ้ยมันพอไม่ทันอะไรนะคนจัดงานไม่รู้ได้ยินหรืออะไรชงเลยน้องๆค่ายไหนใครเป็นเด็กโอลิมปิกบ้างยกมือขึ้นไอสัตว์ยกทั้งงาน <laughs> ทุกคนมองแล้ว <laughs> ครับผมศูนย์มอเกษตรครับผม <laughs> คือกูเหมือนลูกแกะเริ่มเป็นแบบลูกแกะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอะ <laughs> สวัสดีครับอ๋ออยู่ท่ามกลางตัวแทนศูนย์มาเนี่ยมันตัวแทนศูนย์มันยกเป็นดงเลยเอ็มและเอ็มรู้หรือเปล่าว่างานเนี้ยสสปทก็มานะ ผู้แทนศูนย์คือค่าย3สสปทคือค่าย4ไอ้จัดสสปทก็มานะน่าคนนั้นน่ะนั่นๆๆคนนั้นน่ะสสปทอ๋อเหรอโอ้สสปทแล้วพี่ก็บอกโอเคหลังจากที่เราสอบกันมาทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะประกาศคะแนนนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะลุ้นกันบ้างไหมคะลุ้นกันบ้างไหมคะ <laughs> ตัดผมทิ้งไปเลยผมลาแล้วลาลับแต่เราอยากรู้ว่า5คนแรกเป็นใครโอเคเราเริ่มประกาศคะแนนทีละคนนะอันดับ5ขอเชิญน้อง จากโรงเรียนขึ้นมารับรางวัลค่ะหู ผู้แทนศูนย์เก่าลุกขึ้นมาครับเหรียญเงิน TBO ลุกขึ้นมา คือแบบอันดับ4ค่ะมารับรางวัลก็เป็นอีกคนหนึ่งฮะอันนี้ก็เป็นตัวแทนศูนย์ครับผู้แทนศูนย์อันดับ3เชิญรับรางวัลค่ะแล้วอันดับ3จำได้เลยผมไม่แน่ใจว่า3หรือ2แต่สิ่งเดียวที่ผมจำได้ผมจำได้แม่นมากนะเว้ยคืออันดับ3เนี่ยลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแบบเฮ้ยไม่น่าเลยแบบไม่น่าพลาดเลยเขาผมก็แบบ อันดับ 2 ขอเชิญน้องจากคนนี้ครับ อันดับ2ลุกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอันดับ 2 เป็นสสปทแล้วนะครับ เป็นค่าย4ไหมเทพบิยอนมันเทพแบบนี้นี่เองโอ้เหลืออันดับ 1 อันดับ1เนี่ยนะครับผมเนี่ยเรียกได้ว่าตั้งหน้าตั้งตารอมากๆ ว่าอันดับ1คนนั้นจะเป็นใคร แต่ถ้าให้ผมเดา ผมว่ามันก็ไม่น่าจะผิดคาด และอันดับหนึ่งน้องธนรัตน์ปริยาติกุล aimmuno ลุกขึ้นไปรับรางวัลครับ อันนั้นฝัน อันนั้นฝันไอสัตว์ไม่ใช่ และอันดับหนึ่งขอเชิญน้องคนนี้จากตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาค่ะปูม ผมจำได้เลย มันเป็น moment slow motion ครับ ไอหนุ่มคนนั้นนั่งอยู่ข้างหน้า เขาค่อยๆ ลุกขึ้นมา slow motion นั้นตึง ค่อยๆเดินเดินไป เขาก็ค่อยๆรับรางวัลนะ slow motion ครับ เขาได้คะแนนสูงสุดแบบ of all time แบบสูงสุดแม่งทุก part แบบสูงสุดแบบสูงสุดที่สุดเลยอะผมจำหน้าเขาได้เลยอะเเขาใส่แว่นแบบนี้ เขาจะมีแบบหนวดเคราเล็กน้อย แล้วเขาก็จะแบบขึ้นไป แล้วเขาก็ถือรับรางวัลอยู่ ต้องขออนุญาตเติมไฟออร่าซูเปอร์ไซยาให้เขาหน่อย เพราะว่าแม่งสำหรับผมคือแม่งเทพสัสๆเลย คะแนนเขาโดดมากอะถ้าที่2คะแนนมันคืออย่างเงี้ย ที่1คะแนนมันคืออย่างเงี้ย คือห่างจากที่2แบบปิดทิ้งเนี่ย คนผู้นี้นะครับ คือสำรองผู้แทนประเทศไทยครับผม เป็นสำรองผู้แทนประเทศไทยอันดับต้นๆเมื่อปีที่แล้วฮะ ปีนี้เขากำลังมาฟาร์มแข่งตอบปัญหางานต่างๆครับ เพื่อที่จะรอวนค่ายเพื่อเข้าค่ายผู้แทนประเทศอีกรอบหนึ่งฮะเชี่ยงาน Biocon เนี่ยเป็นงานแรกที่ทำให้ผมได้เจอกับท่านมหาเทพท่านนี้ เป็นคนที่ผมเห็นแล้วแบบ เอาจริงเว้ย กลัว สนาม Biocon จากค่าย1ไปค่าย2ครับผม คิดว่าเป็นสนามง่ายๆขอโทษครับ it turns out ว่าเป็นสนามที่แม่งตึงที่สุดเท่าที่ผมเคยแข่งมาณเวลานั้น ท่านผู้มีเกียรติครับ การแข่ง Biocontest นะผมได้ข้อคิดมาอย่างหนึ่ง ทุกคนเคยเป็นปะเอาให้ผมถามทุกคนง่ายๆนะ ทุกคนเคยเป็นไหมที่แบบเจอคนที่แม่งเก่งแบบเก่งแบบเทพแบบเก่งแบบเก่งแบบปีศาจเก่งแบบไม่รู้จะเก่งขนาดไหนแล้วแบบ เชี่ยกลัวกลัวที่แบบต้องไปแข่งกับเขาอะ เคยเป็นปะแค่เราเจอคนที่เก่งมากๆ ในโรงเรียนเราก็ได้ เขายังไม่ทันจะทำอะไรเลย แต่เรากลัวแล้วอะ เคยเป็นไหม ถ้าเราจะเดินหน้าแข่งต่อไปจากเนี้ย ผมอยากชวนทุกคนคิดพร้อมกันว่า เรากำลังกลัวที่เขาเก่ง หรือ เรากำลังกลัว การที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เก่ง มันคล้ายกันแต่ต่างกันนะ เพราะอะไรรู้ปะเพราะถ้าผมยัง keep ความกลัวนี้ไม่อยู่นะจะเป็นสอวนโอลิมปิกระดับชาติสสวทตอบปัญหาแพทย์นู่นตอบปัญหาแพทย์นี่ตอบปัญหาแพทย์นั่น ถ้าผม keep ความกลัวไว้อยู่นะ มันจะทำให้ผมไม่กล้าไปแข่งสักงานเลยเว้ยเฮ้ยพี่คิดกลับกันนะ พี่เปรียบงานเนี้ยแม่งเหมือนกับโต๊ะกินข้าวโต๊ะหนึ่งอะบนรอบโต๊ะนั้นอะแม่งมีคนเก่งอยู่6คน ถ้าเราเข้าไปนั่งโต๊ะนั้น คน6คนนั้นจะช่วยให้ผมเป็นคนเก่งคนที่7ได้ ถ้าห้องนั้นมีคนเก่งอยู่8คน คุณเข้าไปนั่งกับเขาเป็นคนที่9 คน8คนนั้นจะช่วยพาคุณเป็นคนเก่งคนที่9 แล้วในประเทศไทยมันมีอยู่ไม่กี่งาน มีอยู่ไม่กี่อีเวนต์ในมัธยม ที่จะพาคุณไปเจอคนเก่งระดับนี้ได้ ถ้าผมเจอคนเก่งผมจะวิ่งเข้าหา ถ้าหากว่าเขาเก่งกว่าใน field เรานะ เฮ้ยเข้าไปหาเลย แต่วิ่งไปด้วย mindset ที่แบบว่า เฮ้ย you เก่งมากเลย ยินดีด้วยนะ ช่วยทำให้ผมเรียนรู้หน่อยได้ไหม เรามองกลับมุมอีกนิดนึงครับ คนที่เขาเก่ง มากๆ คือคนที่สามารถช่วยเราได้ พลิกมุมปุ๊บ เขาจะเป็นคนที่พาน้องให้เก่งขึ้นได้เรื่อยๆเลย